อยากเบิ่งอยู่บ่
อยากเบิ่ง
อยากเบิ่งตูบตัวเองอยู่บ่
โดย
เออ นี่
อยากเบิ่งอันของแม่เฒ่าท่ากับร้านเพิ่นบ่ให้เล่น บ่ให้จับ
นี่ตูบนี่เห็นบ่
ได้ว่า
ตัวนี้ยังบ่ได้ขาด ตัวนี้ขาดแล้ว
โอ้ นี่เกือบคู่เดียวนี่
ตัวเองว่าคักตั้งแต่ ตัวเองว่าคักตั้งแต่นะโอ้ว่ะ
ว่า ไปซื้อเกือบมาใส่เด้อ
โดย
วุ้นให้ผู้50,000เนาะ
โดย ยัง
เลย ไปซื้อเกือบมาใส่บ่ ตัวแพงก็ได้เอาตัวซ้ำพอใส่ก็ได้เด้อ
โดยเอา
โดย
เอาตัวให้มันไข่กว่านี้นะ
ความเข้าใจ
คือพ่อต่อนึกว่าพ่อถิ่มแล้ว
อ้าวมีแต่ว่าคิดว่าพอถิ่มไปเลยนี่เนาะ
โดย
บ่ถิ่มดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
พ่อบ่มาแต่หึงแหละ
คืนนี้เพิ่นให้เด้
ให้
แขวเหี่ยแขว
ให้แก้ว
แค่ออกใช้
เอาพกแก้วแล้วบ่กล้าเอาออก
มันเป็นแขวอันนี้แน่
หมอนี่ไปซุกไปใส่พอเฒ่านายพอเฒ่า เองเราเป็นย่างวะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็เปิดภาพมาเฮ็ดแบบ พร้อมหน้าพร้อมตาเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เอา
บายดีบายดี
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อพบเจอกับช่องบ่าวบุญสาละวันพร้อม น้องหลอดน้องส้มโอเนาะ วันนี้ก็ เป็นอีกมื้อหนึงพี่น้องเอ้ยได้มีโอกาสมาหาน้อง
อันเอา
เพื่อ ทางพ่อแม่ FC เนาะ
โดย
ตามคำเรียกร้องพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามเนาะ ทางน้องหลอดน้องส้มโอแน่เพราะว่าหลายผู้หลายคนก็
โดย
เป็นห่วงเนาะทั้งน้องเพิ่นนี่แหละย่าน
โดย
ทีมงานนี่แหละทีมปะเนาะ
โดย
โดย
แต่ว่าบ่ทีมบ่ปะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บ่คิดก็อย่าว่าทีมปะน่ะเด้อ
โดย
โดย
ทางทีมงานเฮาก็ยังคือมาคือเก่า ยังคาเวียกคางานเนี่ยแต่ว่าแต่หาเวลาหาเวลาหาอยู่หั่นแหละเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแฮงกันเบิดอยู่บ่
โดย
มาวันนี้บ่าวบุญก็ซื้อข้าวสารเนาะ
โดย
พอดีมีทาง FC จากฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ให้บุญซื้อข้าวสารมาให้แล้วก็ขนม เนาะ แล้วก็ บ่าวบุญก็สิไปหาซื้อเตียง หรือว่าแค เตียงไปนั่งอยู่พุ่นนะหม้องดินไม้เจ้าน่ะ
โดย
ตูบเนี่ยตอนนี้กำลังเฮ็ดแล้ว
โดย
แม่เฮ็ดแล้วบ่
ยัง
ยังนะเพราะว่า
ยังก็ว่าจะคันว่าเพิ่นให้เอาไป
บ่มีโทรศัพท์เนาะ
โดยอัน คันว่าสิให้เพิ่นมาเอาเนาะไปเบิ่งก็บ่อยากอันนั้นเพิ่นหลายนะค่าใช้จ่ายเด้เนาะไปแม่นบ่
โดย
ค่าน้ำมูกน้ำมัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบัดแล้วบัดเดียวยังไปบัดเดียวก็ได้
โดย โดยโดย
เนาะ
โดย
เพราะว่าไปก็มันยังบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
โดย
กระตูบนี่ขึ้นโค้งห้างแล้ว
โดย
แล้วก็ เดี๋ยวได้พี่น้องให้ทั้ง น้องคนเบิ่งก่อน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจเนาะ น้องส้มโอน้องหลอดยังบ่เห็นบ่
โดย
ยัง
ยังบ่เห็น
ให้เพิ่นเปิดให้เบิ่งกับเพิ่นบ่เปิดให้เบิ่ง
เห็นแต่ เขาบ่เปิดเขาบ่มี
บ่
โดย
โทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์เนาะ
โดย
โดย ก็มีโทรศัพท์กับโนเกียธรรมดามันก็ เบิ่งบ่เป็น
โดย เนาะผมก็มาหาซื้อข้าวมาเยี่ยมมายามก่อนมื้อนี้เนาะ
โดยโดย
หลังจากนั้นเราก็สิกลับจาก บ่อนมาเยี่ยมยามเจ้าล่ะสิไปดินเจ้าเนาะ
โดย
สิซื้อเตียงไปไว้
โดย
มีทาง FC เพิ่นว่าอยากให้มีเตียงไป บ่อนอยู่บ่อนนั่งแน่เนาะ
โดย
ทางทีมงานเฮาแน่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทางน้องหลอดนั่นแหละเมื่อ เพื่อไปอยู่ไปเช่าบ่ได้ อยู่ในตูบแล้วไปกินข้าวกินน้ำอยู่เตียงอยู่หยังอันนั้นนั่งเย็นเนาะ
โดย
เดี๋ยวจะให้ทาง น้องคนเบิ่งตูบก่อนเนาะแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ยังมีคน
วนกะ
เพิ่นว่าอัน
เบิ่งเน็ตก่อน
เพิ่นว่า
นี่พี่น้องแป๊บนึงเด้อเดี๋ยววนมาให้เบิ่ง นี่สวัสดีตู้สวัสดี
โดยสบาย
สบายดี
พี่น้องเนี่ย
ดีสบายดี
เดี๋ยวเปิดกล่องในตู้หน่อยจังหน่อย เห็นยังบ่อย่ามาอย่ามาอย่ามานำกัน วนเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินข้าวกับข้าวปุ้นกับไข่ไข่หยังไข่เขาเจ้าต้มในตลาดเองคนละหน่วย
กินแล้ว
เป็นหยังก็กินแล้ว กินแล้วแล้วเพลเด้อเจ้าของ โดย
โอ้แล้วเพชรเลยบ่
โดย <laughs> แล้วแต่เขา
มันบ่ใหญ่บ่ซะ เบิ่งก่อน อยากเบิ่งอยู่บ่
อยากเบิ่ง
อยากเบิ่งตูบตัวเองอยู่บ่
โดย
เด้
อยากเบิ่งอันของแม่เฒ่าท่ากับร้านเพิ่นบ่ให้เล่น บ่ให้จับ
นี่ตูบนี่เห็นบ่
โดย
อีกก็บ่เฮิงเลยเนาะ
ไอ้เบื้องนี่ถ้าแต่สังกะสีเนาะ
เด้อ
แล้วก็ไม้แป้นนี่ทั้งบะบุญเนาะ
โดย
มีทั้งบะบุญบันปลาเนาะพอบุญบันปลามันชื่อไม้
โดย โดย
กับไม้แป้นนี่แหละ แล้วก็กับลุงเฮิมพร้อมน้ำเนาะสมทบกัน แต่มาเมื่อนี้เรามีโอกาสก็เลยมาให้เบิ่งนี่พี่น้องให้เพิ่นเบิ่งรูปภาพตู้เนาะ
โดย โดย
นี่ ใหญ่กว่านี้อีก เนาะเป็นทรงยาวๆเลยนี่
โดย
โดย
นี่ทางรถ
โดย
งามอยู่บ่
ห้องน้ำบ่
ห้องน้ำ
โดย
ห้องน้ำมันยังบ่เห็นบ่
เห็น
เห็นแล้วเนาะ
โดย
ห้องน้ำอยู่นี้นี่ตั้งตูบอยู่นี้
โดย
แล้วบุญซื้อเตียงไปมื้อนี้ก็สิตั้งอยู่แถวนี้แหละ
โดย
มันน่ะบ่มีห่มมีเงาเนาะบ่มีต้นไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ถ้ามีก็ต้นไม้ก็ตกม่วงนี่ดีเนาะ
ปัดนี่คือว่าเอา
แดดมอยเว้าเนี่ยไปอยู่หั่นน่ะ
เดี๋ยวคุณจะเอาไม้เห็ดห่างเห็ดทมลงไป
อหลี คือว่าบุญบาบุญไปอัดคลิปกับพี่น้องเอ้ยเนาะ แดดมีแต่เอาตัดผมให้แล้วมาตั้งไว้แล้วก็มานั่งอยู่หั่น
<laughs> ตัดไม้และเห็ดเอาผานี่ได้เห็ดตังเอา
แม่น ไปก็บ่มีบอลเล่นดอกเนาะบ่มีบอลนั่งเล่นขึ้นนั่นนี่แหละ
โดย โดย
โดย
อยู่นี่มีบอลนั่งเล่นนั่งเซา
โดย
พอได้ โซนโฮมแน่พี่น้องไปพุ่นมีแต่แดดได้
โดย
ถ้าผู้ใดมันแล้วมันทั่วจังไปเนาะ
โดยจักสิยังจักมือเนาะ
โดย
แต่ยังบ่โดนดอกเนาะ
โดย
พอลุงเฮิมก็ลงมาแต่เนื้อแล้วก็ถามลมกันกับทีมงานลุงเฮิมแล้วก็ มีไผ มีงบเหลือแน่เนาะ ดำเนินการให้พี่น้องเอ้ย โดย ไปไว้เนาะ
โดย
แล้วก็เตรียมนี่เด้เพิ่นมาเมื่อเพิ่นบอกว่าเตรียมเมียนเตรียมเมียนสิ่งของเพิ่นว่า
เตรียมหมดแล้วบ่
ว่าสิ อันนี้ก็ทานไปหารับจ้างเขาเจ้า
โดย
ไปหารับจ้าง
โดย
คือได้กระสอบทานมาบ่เนี่ย
ได้สอบทานและรับจ้าง
ไปหากระสอบทานน่ะเพิ่นจ้างทานบ่เพิ่นบ่ให้เงินบ่
โดย บอกว่าอยากได้ทานไปดัง
บ่เอาเงินจะได้ทาน
โดย
เออ จังได๋ก็ ดีใจนำเพิ่นเนาะมีความ
โดย
แม่ตู้บ่ไปน่ะหรือว่าเพิ่นมันเบิด
มันทุกคนดู
มีเจ้าไปเนาะ
มาเอง โดย มีแต่บัตรคนทุกคนไปคนเอายืนรอเขาเจ้า
ไกลบ่ไป
ทางออก
อ๋อทางนี่
โดยเห็นว่ามงเขาเจ้าหายทานเอา
โดยเห็นอยู่ เสียงก็บ่อยากค่อยได้ยินปานใดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่บุญลืมไมค์เนาะ ไปเฮือนบ่บุญบ้านป่าแหละ ตีนรถเพิ่นรั่วแหละพากันหันรถหันล่าแล้วก็ ไปปากระเป๋าอยู่หั่นแล้วก็ลืมเลยบ่บุญก็ มาหาน้องส้มโอเลยเนาะ จังได๋ก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายถ้าบ่ได้ยินเนาะมีแต่ให้ทางน้องส้มโอกับน้องหลอดเว้าดังๆแน่แหละ
โดย
โดย
<laughs> เนาะ มีแต่อดใจรอเนาะ
โดย
อดใจรอคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ก็ กะว่า ฮอดหมดอาทิตย์เนาะ บ่หมดแล้วเนาะ
กับ ฟังเบิ่งเนาะ
โดย
ฟังเบิ่ง อาวุธกับบ่กล้าให้คำตอบอะนะพี่น้องเอ้ยถ้าว่าให้ คำตอบไว้บุญกับ ถ้าว่ามีงบถ้าว่าบุญมีตอนนี้น่ะบุญกล้าเว้าอยู่เนาะ
โดย โดย
บุญยังบ่มีงบ
โดย
ที่ซอยสู่พ่อเจ้าหั้นนะ
โดย
เนาะพี่น้องก็ถ้าว่ามีบุญมีงบในกระเป๋าแล้วมีทุนเนาะ
โดย
ที่สร้างสาพัฒนาในเฮือนซานลานแป้นที่เจ้าที่ไปอยู่เนี่ยบุญกล้าเว้าได้เนาะ
โดย
แต่เฮาก็ พยายามให้เร่งให้ไวที่สุดเนาะกับทีมงานเฮา
โดย
พอบุญมาปลาเพิ่นมีงบมาเพิ่นก็ ซื้อไม้ซื้อตอกเบิดแล้ว
โดย
จ้างสร้างเนาะ
โดย
ทางเฮือเพิ่นก็ บ่ตีดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาก็เป็นทีมงานสายบุญพี่น้องเอ้ยเนาะที่ถ้า เป็นทีมงานสายบุญเนาะ ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นสิสดช่วยเข้ามาเนาะเฮาก็มาเป็นสะพานบุญให้
โดย
สดช่วยชุมเจ้าเนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นทางทีมงานเฮายังบ่มีงบเนาะ
โดย
ก็ต้องถ้า ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากสดจากซอยชุมเจ้า
โดย โดย
เนาะ
โดย
ก็ประมาณนี้หั้นแหละ <laughs> ทางทีมงานเฮาก็แม่นคนร่ำคนรวยพี่น้องบุญโดยเฉพาะบุญนี่ก็บ่มีเงินมีคำหลายหั้นนะ
โดย
มีแต่ว่าจิตอาสาเป็นสะพานบุญเนาะ สุดสวย เป็นเบื้องต้นก็คือนี่แหละมี FC เพิ่นก็ว่า ข้าวยังกินหลายอยู่บ่
เราก็ยังบ่หลายเลยได้มาจะขับว่า จะบ่ลืมดูนี่เนาะ
ยังบ่หลายเนาะ
โดย
อย่างบุญซื้อข้าวเหนียวมาให้เด้อมื้อนี้ FC เพิ่นแล้วก็ขนม
โดย
แล้วจากนั้นเราบุญซื้อเป็น เตียงเนาะเพื่อ
โดย
บ่อนอยู่บ่อนเซา ไผตัดผมให้นี่
แม่เฒ่า
แม่เฒ่าพาไปตัดบ่
โดย
พ่อเฒ่าเลย
ตัดแต่ดนแล้วบ่
พ่อเฒ่า
โดนเติบเลย ที่ว่าพ่อเฮิมจะพาไปตัดก่อนพ่อเฮิม
เพิ่มค่าเวียกหลายเห็นบ่
โดย
เพิ่มยัง ขึ้นเหนือลงใต้อยู่บ่เพิ่มกับพี่น้องเอ้ย
อมเกลือนี่ มันกินแขว
ใช้ยิงแขบ่
เจ๊บ่เหม็นได้ตัวเองว่ะเอาคนตีมา
<laughs> ขอนตี
ให้ คักให้แน่เลย
อ้าวน้องหล่อสุก
ตัวเองอยากหัวอยากหัวเลยนะคืนนี้ตัวเองว่าเป็นพี่สังว่าให้กวกกวก
ลานไปหาพ่อเฒ่านะพ่อเฒ่านะผูกเสือกใส่แขวแล้วก็เอาดินผูกใส่ดินบล็อกแล้วสิกี่เอาดินบล็อกลงพื้น แล้วขนาดวิทย์ออกเองเห็ดอะไร
<laughs> โหดแท้
มาด่าหมอเดี๋ยว
เก็ก
เต็งก็จะหัวเลยจังหวะ
เลย โอ้ยเนาะ
ตัวโอ้ยผมไม่ผมมาเนาะผมมีโทรศัพท์ว่าอัน ถ่ายอันคลิปลงไปให้อันพอเตียงกับอันเพิ่มเบิ่งว่า
ประเทศไหนๆก็ ผูกเชือกใส่ก้อนดินบล็อก
เพิ่นเอาผูกเสือกใส่บัดนี้เพิ่นเองไม่ผูก
โดย
เลย
ผูกใส่แขวแล้วก็พ่อเฒ่าผูกใส่ดินบล็อก
ใส่แขวเลย ผูกใส่ลิ้นบอกบัดนี้หมอเดี๋ยวไปสุกไปบัดนี้สุกไปหาพ่อเฒ่านะ
ถือดินบล็อกเองขน่อยฮะสุกไปน้องหลอดแล้วก็ยะนะ
ให้กลัวกลัว
ออกว่าบัดนี้
ปานนั้นวะ ปานนั้นอัน
นี่นะมันออกซ่อนเนาะ
นี่ยัง
แม่นแหละอันนั้น
ตอนแขวแม่มันดักตีออก
ปานนั้นว่าอัน พอบนมันว่าบ่เจ็บบ่เพิ่นสิพาไปถอนแขวว่า
ยาขน่อยมันสิดึงแขวยา
แต่นี่ก็ยังพอแห้งแล้วหายกลัวกลัว
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ย
เครื่องกับข้าวเตรียมใส่กระตามาเลยเด้บ่ให้พนงสะไส้เด้ เครื่องนงของซื้อกับผ้าห่ม
มีพร้อมยามใดแล้วไปเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
อันนั้นก็คุตั้งจุงกเลย คุรีวิวหดนั่นหดนี่แหละ
นี่ถ่าก่อนเนาะ
โดย
แล้วก็บ่พอใจฮ้อนหลายเนาะเราก็ท่าเพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย
เอาจังได๋จังสิได้ไปอยู่ดอกเนาะ
โดย
อันนี้เพิ่นว่าให้เตรียมเด้อว่าเตรียมเด้อจะเอามือใดได้ว่า
อืม
คิดว่าอ่ะเขาบ่เห็นวันอาทิตย์แม่นวันจันทร์กันโปโลมาเตรียมเด้อโอลุกไปลึกตื่นแต่เช้าเด้อ
<laughs>
พากันเว้ากัน
ได้ได้
พากันเลือกเบิ่งเสาสิเอาไสเด้เสาได้เนาะเสาได้งามจะสิเอาว่ะ
อืม
เอาไปเฮ็ดอันนั้นว่า แบบว่าคันใดไกลแต่ยังเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดโลไกว่าซั่น
อืม อืม
เฮ็ดโต๊ะ
เอาไว้ลูกไก่ลูกกาเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ
โดย โดย คันเอาไปเฮาสิซื้อใหม่ก็สิ้นเปลือง
อืม
งบก็บ่มี
โดย
พอเกือบเขาหน่อยขาดได้
ใช้
ใช้บ่ได้ประเทศเกิบ
เกือบขาดเด้อ
เกิบรุ่นใหม่
ขนาด
ใช่
นี่เอาเกิบมันมอน่ะมาถือ
เสือก นี่ แล้วก็ตัวนี้
เรื่องโอ้ย
ใช้มาเบิ่งฮะ
จะอ่อนได้ว่ะ
ตัวนี้ยังบ่ได้ขาดตัวนี้ขาดแล้ว
โอ้ <laughs> นี่เกือบคู่เดียวนี่
ตัวเองโอ้ยคักตั้งแต่ ตัวเองว่าคักตั้งแต่นะโอ้ว่ะ
บ่ โอ้ยบัดจะใส่ได้อันน่ะใส่นี่เลยบ่
โดย
มีคู่เดียวนี่
โดย
เออนั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวโดยบ่
อืม
คอยนั่งเกิบเพิ่น
อืมมีคู่เดียวนี่ใส่น่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันนี่ก็จ้างเฮ็ดเองแล้วมันก็ได้
เฮ็ดเองบ่นี่น่ะ
เฮ็ดเอง
โดย
อืม คู่เท่าไหร่จะซื้อนี่
จักเลย ว่าบ่ฮู้บ่ เอ้ยมันสิเท่าใด
เกิบพี่น้องเอ้ย
อยากได้เกิบบัดนี้มันบ่ทน
หืม
มันบ่ทนเกิบ
อืม น้องหลอดด้วยจ้ะเกิบยังอยู่บ่
นี่เกิบน้องหลอด
เอ๊ะ
ไปเอามาให้เราเบิ่งแม่หลอด
อ๋อใช้เบิ่งว่าหาเกิบน้องหลอดน่ะ
บ่บอกตีน พ่อเฒ่าว่าสิชวนไปยังบ่ ยังไปบ่เห็น
ถือเบิ่ง
ก็เลยจะพ่อเฒ่านี่แหละ
พี่พี่พี่
ก็เลยจะมาพ่อเฒ่านี่แหละอันใส่
มัดเชือกน้องหลอดกะ
ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย เกิบน้องหลอด มีคู่มีคนละคู่นี่บ่
โดยเพราะฉะนั้นแหละอันนี้เกือบหม้อนั่นใส่
แม่เอา
หม้อนี่ใส่
พี่น้องเอ้ย
ใหญ่ก็ใส่เลย
ຄືບໍ່ຊື້ໃໝ່?
ບໍ່ມີເງິນ.
ບໍ່ມີເງິນເນາະ.
ໂດຍ.
ມີເງິນກໍພໍໄດ້ຊື້ແຕ່ເຂົ້າແຕ່ນ້ຳເນາະ.
ໂດຍ. ກໍຊື້ຕິດແດກ ຊື້ນ້ຳ ແລ້ວກໍໄຟ.
ຈ່າຍຄ່າໄຟຊ່ອຍເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ເດືອນໜຶ່ງເທົ່າໃດ?
ນີ້ 1 ລ້ານ.
46.
46,000 ຕໍ່ເດືອນເນາະ. ຄ່ານ້ຳກໍຈ່າຍກັນບໍ່?
ຄ່ານ້ຳ ແຕ່ວ່າຈ່າຍແຕ່ຄ່າໄຟມັນ ຄ່ານ້ຳໄດ້ເອງ ໄດ້ໃຊ້ ໃຊ້ໄຟຟ້າ ໃຊ້ຕົວເອງ. ແລ້ວກໍນ້ຳກິນນີ້ເຮົາຊື້ເທື່ອໜຶ່ງ 20 ປາຍພັນ.
ນ້ຳກິນຊື້ເນາະ. ຊື້ເທື່ອໜຶ່ງ 20 ປາຍພັນ ກຸ້ມໄດ້ດົນບໍ່?
ມັນຈັກໄດ້ຈັກມື້ວ່າ ສາມມື້. ຫ້າຕຸກ ບໍ່ໄດ້ສີ່ຕຸກລະ.
ຫ້າ.
ຫ້າຕຸກບໍ່ໄປເອົາ.
ໂດຍ.
ຄືໝົດໄວ.
ເອົາມາມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນຍັງເຫຼືອເຄິ່ງ
ແຕ່ວ່າ
ກັບມື້ອື່ນ
ຂໍແຖມຕຸກໜຶ່ງເດີ ມື້ອື່ນ ແຕ່ວ່າເປັນເທື່ອໄປພຸ້ນ ເທື່ອໄປງົມກິນນ້ຳຢູ່ໃສຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ກໍລຳບາກ ກໍຊິໄປຫາ ເພື່ອຊິຍ່າງຮອດຫາມາຫຍັງກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຍັງຊາໆນີ້ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເນາະ ເມື່ອເນາະ ພວກເຈົ້າເດີບາດນີ້ເນາະ ເກີບກະ ຂ່າວຂອງພໍ່ເພິ່ນຈະອອກມາແຕ່ຄຸກຍັງອີກດົນບໍ່?
ເຂົາເຈົ້າບອກວ່າເດືອນ 3 ວ່າຊັ້ນ ຍັງບໍ່ທັນຂ່າວເລີຍ.
ເດືອນ 3.
ໂດຍ.
ນີ້ເດືອນ 3 ເດືອນໜ້າເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ອອກມາແລ້ວເພິ່ນຊິມາຫາລູກຢູ່ບໍ່ໄດ້ເນາະ?
ຕ້ອງມາຢູ່ແລ້ວ ບໍ່ໄປດອກ ຫາເມຍນະ. ຕ້ອງມາຢູ່ແລ້ວ ມັນຫ່ວງແຕ່ລູກມັນຢ່າງດຽວ ເບິ່ງລູກມັນນີ້ແຫຼະ.
ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເບິ່ງແລ້ວຄັນຍັງມັນມີ ຄັນມີກໍໃຫ້ກິນ ບໍ່ມີກໍໃຫ້ກິນ.
ສຽງບໍ່ໄດ້ຍິນເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພາະວ່າລົມແຮງມື້ນີ້ເນາະ ມາບຸນກໍລືມໄມຊະເນາະ. ມີແຕ່ວ່າບຸນຊິ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາເງິນໄປໃຫ້ຊື້ເກີບໄດ້ຊະເດີ.
ສອງສາມມື້ເດ້ບໍ່ເພິ່ນເຮັດ.
ມັນຈະຄູ່ເທົ່າໃດບຸນກໍບໍ່ຈັກເນາະ.
ເຮັດວ່າບໍ່ຊື່ນເຮັດອັນນີ້.
ຮອດບໍ່ຄູ່ລະ 50,000 ເນາະ?
ຈັ່ງວ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ມັນເຈັບຕີນ.
ມັນບໍ່ ໃຜຊື້ໃຫ້ເກີບແຕ່ລະນີ້?
ຄືວ່າ ເທົ່າໃດວະ ແພງປານນີ້ ແພງ 50 50 60 ແພງ ແພງຢູ່ໃນເມືອງ. ວາງເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ຮ້ານຫວຽດນີ້ກໍມີຢູ່ເດ້ເນາະ.
ມີ ເປີດແລ້ວບໍ່?
ເປີດແລ້ວ.
ບໍ່
ຄືວ່າໄດ້ຍິນເຂົາເຖົ້ານະວ່າອອກວຽກມາແລ້ວ.
ເອົາ ເພິ່ນຈະເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ອີກສ່ວນໜຶ່ງ ຊະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປຊື້ເກີບເດີ ເປັນເງິນຂອງບຸນເອງກັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນອີ່ຕົນເນາະ ໂອ້ຍ ບ່າວບຸນກໍແຮງບໍ່ມີເງິນເທົ່າໃດແຮງເນາະ ຄືບ່າວບຸນໄປສ່ຽງໂຊກແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທານ คือนิทานเพิ่นเว้านะแบบกันบ่าวบุญไปเสี่ยงโชคนะในกันที่ 3พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทานหลายโพดเนาะ ทานหลายก็จนลืมเบิ่งตัวเองบ่มีกิน <laughs> แต่ว่านายพราหมณ์เนาะเพิ่นทานรถม้า ทานเขามาขอบัดนี้นะขอน่ะให้เบิดเลยที่ต้นเขานะ
พอ
มีรถม้ามีอาหารการกินมีเกียน
พาม บ่แม่นพระเวทเนาะ
พระเวสสันดรเนาะ
โดย พามนี่มีแต่ไปขอเอาลูกนางมาที่
พระเวสสันดรเนาะ
โดย
อ่านเบิ่งแล้วโอ้ยคือก็ชีวิตบ่าวบุญเลยพี่น้องเนาะ ทานหลาย <laughs> แต่ว่าเป็นหยังดอกนะเฮาก็ซอกมาหาได้อยู่พี่น้องเอ้ย บ่ซีเรียสดอกเนาะก็ ซอยน้องเพิ่นแหละ เนาะ ไปซื้อเกิบมาใส่เด้อ
โดย
บุญให้ผู้50,000เนาะ
โดย จ้ะ
เลย ไปซื้อเกิบมาใส่บ่โตแพงก็ได้เอาโตซ้ำพอใส่ก็ได้เด้อ
โดยเอา
โดย
เอาโตให้มันไข่กว่านี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย
สำพ่อใส่ โดย
ให้มัน <laughs> เสื้อพุ้ยนี่เนาะ
<laughs> ตัวเองได้เป็นผู้หูเอาควันเพิ่น
โดย
<laughs> อายคนตัวเองว่าบ่ถือลงมาถือเกิบให้หน่อยนี่ว่ะ <laughs> อันนี้ก็ของเงินเท่าอัน
ใช้จะลองใส่ให้บ้าเบิ่งเบิ่งหา
<laughs> ใส่ของเงินโอ้
ใส่เบิ่งหาลูกยืน
เขาเห็นก็สิว่าพี่บ้าแล้วโอ้ว่ะ
ลูก
ไปเด็กเพิ่นเฮ็ดทีบได้จะบิด
โอ้
ย่างคือพอวนเบิ่ง
งามไปอีกแบบเลยเนาะ แบบโซ่ลังตีนเลยพี่น้อง โอ้ใส่กลางนี่บ้างมันนี่ โอ้ พี่น้องเลย
เสร็จแล้วก็มาถือยาหัวเพิ่นเองก็หัวบัดนี้
เกิบน้องส้มโอ เนาะ
อืม บัด
ยุคแบบรุ่นใหม่ เกิบน้องหลอดเนาะ
โดย
บ่เป็นหยังเดี๋ยวยังเอาเงินได้เงินเดี๋ยวจะไปซื้อก็ได้
โดย
โดย มีแต่วนกะมื้อนี้ซื้อข้าวมาให้กับขนม
โดย
โดย
แล้วก็สิไปซื้อ
เตียง
เตียงเนาะ
โดย
ถ้าเจ้าอยู่พุ่นเด้อ
โดย
ไปป้าว่าอยู่ดินใหม่พุ่นละ
โดย
โดย
เอาสามีแต่โอนสิไปก่อนได้บัดนี้เด้อ
โดย
โดย
ไปหาซื้อเตียงไว้ให้เจ้าไปปาดินพุ่นละสิได้เมื่อก่อนบัดนี้มื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่เนาะ
โดย
โดย
จะได้ก็ฝาก เจ้าเนาะน้องส้มโอน้องหลอดขอบคุญขอบคุณทั้งFC
โดย
เนาะ
โดย
ที่ว่าเพิ่นน่ะคอยเป็นห่วงเป็นใย
โดย
ครอบครัวของเจ้าและแม่ตู้อย่างนั้นเด้อ
โดย
โดย
ให้ทั้งน้องหลอดน้องส้มโอขอบคุญขอบคุณป้าลุงเพิ่นแน่
ขอบคุณขอบคุณนะเด้
หลายๆ
ๆ
อป้า
ขอบคุณค่ะบุญชู
ขอบคุณ
โดยเอาเทละคนก่อนก็ได้เอาเทละคนก่อนนะให้น้องก่อนนะ
ขอบมกขอบใจหลายบุญคำบุญสู้เด้ออยู่ดีมีแห้งแม่ป้าที่ผู้ใดเอาของอยากของกินมาให้หลาน
โดย โดย
ขอให้ร่ำให้รวยกันกว่าเก่า สาธุ
สาธุเนาะเอาน้องรอดป่ะเนี่ย
ขอบมกขอบใจหลายๆบุญคำบุญสู้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง ພໍ່ໄດ້ເອົາມາໃຫ້ກະຂໍໃຫ້ລວຍຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ.
โดย
ສຸດທັງຟ້າ.
โดย แล้วก็ขอบคุณป้าลุง FC แน่ ถือว่าเป็นห่วงเป็นใยเจ้านะ
ขอบคุณ ขอบคุณนำมันแม่ป้า ผู้เป็นห่วงเป็นใยหลานเด้อ
โดย
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เປັນ
ห่วงเป็นใยเนาะ FC พ่อแม่พี่น้องนั่นแหละเนาะ ที่เพิ่นติดตามชีวิตเจ้าอยู่ซุมื้อนี้พี่น้อง โดย เพิ่นก็คองคอย โดย อยากให้ครอบครัวเจ้านี่ มีอยู่มีกิน มีบ่อนอยู่บ่อนเซา บ่อนซบบ่อนเซานี่แหละเนาะ บ่ต้องอาศัยดินผู้อื่นอยู่เนาะ
โดย
เอา ก็จะลุ้นกันต่อไป บุญกันเนาะ พยายามที่สุด ทีมงานเฮาก็เนาะ อยากให้ทุกเจ้า
โดย
ให้ได้สมหวังเนาะ โดย มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
โดย
แม่ตู้ก็จงอยู่ดีมีแฮงเด้อ แข็งแฮง เบิ่งหลานเด้อ
โดย
บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ได้เนาะ
เจ็บแต่แข้ว
เจ็บแต่แข้ว
แข้วยาก
กินข้าวก็ยาก
ยาก กินมะเขือก็บ่ได้ ดีละ
กินข้าวก็ยำยาก
แข้วสิงโตยำได้ ของแข็งกะ
โดย โดย เอา สาวโอเค สาวเมือก่อนนะ สาวเด้อ อยู่ดีมีแฮง โดย โดย สบายดีพี่น้องเนาะ ไปสาวพี่น้องไปหาไปชม พู้นแหละ บุญสิไปซื้อเตียงให้ทางน้องส้มโอน้องหลอดต่อบัดนี้เนาะ โดย ไป
โดย สบายดี
โดย สบายดี บาย ไป โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย บุญก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเดินทางไปซื้อเตียงเนาะ ไปไว้บ่อนดินดอนตอนหญ้ากระต๊อบ หรือว่าบ่อนอยู่บ่อนเซาของน้องส้มโอในอนาคตพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามารับชมและติดตามคลิปของบ่าวบุญสาละวันตลอดมา แล้วก็ทีมงานเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าฟ้าวเลิกติดตามกันได้พี่น้องกันนะ จังใดรับชมเป็นกำลังใจให้กันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทีมงานซุมเฮาก็เฮ็ดเต็มที่เนาะ บ่าวบุญก็เฮ็ดเต็มที่พี่น้องเอ้ย ส่ำสุดความสามารถของบ่าวบุญเองนี่แหละเนาะ โดย เอา รับชมกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีและสวัสดีพี่น้องเอ้ยเนาะ